จริงๆแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันประกอบกันด้วยแน่ๆล่ะมาจากเรื่องของความประมาท
อืม
ความประมาทไปบวกกับความหัวร้อนฝั่งหนึ่งเนี่ยขี่รถเป็นรถบิ๊กไบค์นะแล้วขี่มาด้วยความเร็วเลยส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นโชเฟอร์แท็กซี่เขาบอกว่าขี่มาแบบว่ากระชั้นชิดอ่ะ
ครับ อ๋อ อืม
มากลับรถมาตัดหน้าเขาสุดท้ายแล้วมันก็เลยเกิดคลิปในเหตุการณ์นี้ค่ะ
ครับ
ตีผมใหญ่เลยเนี่ย ผมเลยมีป้องกันตัวแทงมันครับ ดูดิมันทำข้าวของพังหมดเลย ไม้มันอยู่นี่ครับ เนี่ยไม้มันจะตีผม เนี่ยมันตีผมเข้าเลือดออกเลยเนี่ย ฟันไอ้มึงจะตีกูก่อนไป มาเอาเนี่ย อะไรอ่ะเรียมันจะหวดผมเนี่ย ฮะ
มึงนั่นมันไม่ใช่หรอกมึง
ไม่ใช่อะไรมึงอ่ะตัดหน้ากูกูชนอยู่แล้วอ่ะ
มึงก็ชนไม่ได้มึงอยากชนก็ชนไป
ชน
นี่นะฮะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
มีอาวุธกันทั้งสองฝั่งเลย
ฝั่งหนึ่งอ่ะ มีมีด
เออ
อีกฝั่งหนึ่งก็ไม้ยาวเนี่ยลงมาเนี่ย
ครับ
คนที่ถ่ายคลิปก็คือนายณัฐพรอายุ30ปีก็คือชายคนที่ถือมีดปลายแหลมโชว์ให้เห็นในคลิปนั่นแหละแล้วก็ใช้มีดเล่มดังกล่าวเนี่ยแทงนายธนทัศน์อายุ53ปีเป็นโชเฟอร์รถแท็กซี่สีเขียวเหลืองค่ะแทงเข้าไปที่กลางหน้าอก1แผลใต้ราวนมขวา1แผลแล้วก็ที่แก้มด้านขวาไปอีก1แผลจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
อืม
แล้วก็ต้องวิ่งหนีพอวิ่งหนีไปแล้วก็ไปล้มลุกคลุกคลานอยู่กลางถนนน่ะแต่มือ
อืม
ก็ยังถือไม้นะใช้เป็นอาวุธอยู่นะ
ครับ นี่นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อราวๆ ตี 3:30 ที่ผ่านมาบริเวณถนนติวานนท์พื้นที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายณัฐพรที่อ้างว่าตัวเองขี่เป็นบิ๊กไบค์มาใช่ไหมเขามาทางตรงแล้วก็ถูกนายธนทัศน์ที่เลี้ยวกลับรถแท็กซี่ตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด ทางฝั่งบิ๊กไบค์เนี่ยก็เลยนะขี่รถตามประกบตะโกนต่อว่าก็ถูกทางคู่กรณีเนี่ยเปิดกระจกลดกระจกลงมาเถียงกลับไม่ยอมรับผิดหลังจากนั้นเนี่ยครับนายณัฐพรก็ขี่รถไปจอดริมถนน นายธนทัศน์ที่เป็นคนขับแท็กซี่ใช่ไหมก็ขับรถแท็กซี่เข้ามาจอดใกล้ๆแล้วลงจากรถมาพร้อมกับมีท่อนไม้ยาวติดมือมาที่เราเห็นเนี่ยนะครับก่อนที่ทั้งคู่จะโต้เถียงกันแล้วก็เข้าทำร้ายร่างกายกันครับ
คือมันกลับรถตัดหน้ามาไม่ดูแล้วผมก็มาปกติคนเขามากันอ่ะมา100ไป100 120มาไม่เกิน120มา100กว่า มันกลับรถมาปุ๊บไม่ดูว่าผมเกือบชนเตะเกียร์มา3-4เกียร์จนถึงกลางลำอยู่แล้วผมก็โมโหใช่ป่ะผมบอกพี่ขับรถเลยเนี่ยจะชนบอกชนก็ชนตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตามผมมาอย่างผมมาจอดเนี่ยผมก็คุยกับมันใช่ไหมเพราะคนเยอะมันกะไม่คงมันกะคงไม่ทำอะไรหรอกผมคิดว่าอย่างนี้นะ มันก็มาจอดปึ้งมึงทำไมเขาหยิบไม้หลังรถเลยพี่ดำหยิบไม้หลังรถจะหัวผมอะ
เป็นไม้อะไรพี่เป็นไม้อะไร
พอแล้วเนาะ ครับ เป็นไม้อะไรเหรอ ไม้ท่อนเหล็กแบบไม้ตัน
แล้วทำอะไร
ตีหัวผมอะ
แล้วพี่ทำอะไร
ผมมากันเสร็จแล้วผมก็เลยฟักมาแทงสวน
ทีนี้เนี่ยก็คือก็มองว่าต่างฝ่ายต่างก็ขับขี่กันด้วยความประมาทนะคะมันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ครับ
โดยหลังเกิดเหตุเนี่ยก็มีพลเมืองดีค่ะแจ้งตำรวจสภ.ปากเกร็ดเข้ามาระงับเหตุซึ่งนายณัฐพรเองเนี่ยนะคะก็ไม่ได้หนีไปไหนนะก็ยืนรอมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับมอบอาวุธมีดน่ะที่ใช้แทงนายธนทัศน์ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปด้วยก่อนที่จะถูกคุมตัวไปดำเนินคดีข้อหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยหลังจากนี้ก็จะมีการสอบปากคำนายธนทัศน์แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานใช้ประกอบสำนวนคดีต่อไป
อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ